ตอนนี้เรามีประมาณ สามสิบ user นะครับที่รัน นะจะสังเกตว่าทุกๆหน้าจอเนี่ยก็มีการใช้งานตลอดเวลานะ บางอันก็คือมีรันทั้ง YouTube มีรันทั้ง Photoshop อะไรต่างๆนะครับ สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับมาดูระบบคอมพิวเตอร์นะครับสำหรับระบบใหม่ก็คือตัว smartnetcom นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นครับ ตัวที่เราจัดชุดให้นะครับ ก็คือจะให้ตามนี้เลยนะครับ มี ซี พี ยู นะครับที่เป็นตัวแรงเลยของ AMD นะครับคือ Ryzen เก้า นะครับ แล้วก็มีตัวบล็อกนะครับที่เป็นนะครับ smartnetcom ตัว T แปดร้อย นะครับ ก็การเชื่อมต่อก็ต่อหูฟังไมโครโฟน ยู เอส บี ต่างๆได้นะครับ ด้านหลังก็สามารถต่อจอนะครับ หรือต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ ได้นะครับ มีอ่าอันนี้เป็นเมาส์คีย์บอร์ดนี้ต่อสายแลนนะครับอันนี้ก็เป็นเสียบอะแดปเตอร์นะครับ ตัวนี้ข้อดีคือไงนะครับ ก็คือว่าเรา นะครับเปิดขึ้นมาก็ใช้งานได้เลย เราไม่ต้องลงโปรแกรมอะไรให้กับมันนะครับ เราสิ่งที่เราลงก็คือเราลงเฉพาะที่ host ที่เดียวเลยนะครับ โอเค อันนี้เรามาดูตัว ซี พี ยู นะครับ นะครับ ซี พี ยู ตัวนี้เราให้ตัวจี๊ดของ AMD เลยนะครับ จะเป็น Ryzen เก้า นะครับ แล้วก็ตัวนี้ RAM เราจัดให้เต็มที่เลยนะครับ คือ หกสิบสี่ จิกนะครับ เรามีตัวที่เป็น เอ็ม ทู นะครับ ของ Samsung ให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ Read Write ค่อนข้างจะสูงเลยนะครับ อีก หนึ่ง ตัว สองร้อยห้าสิบ จิกนะครับ แล้วก็มี SATA ที่เป็น สอง เท เอาไว้เก็บข้อมูลต่างๆนะครับ อันนี้โอเคเรามาดูตัว ซี พี ยู บ้างนะครับ ดูตัว ซี พี ยู นะครับ เห็นว่ามันสามารถมอนิเตอร์ดู ซี พี ยู RAM Hard Disk ต่างๆ ได้ สเปคเครื่องได้นะฮะ อย่างที่เมื่อกี้ผมแจ้งก็คือเป็น Ryzen เก้า นะครับ ห้าพันเก้าร้อย นะครับ สิบสอง core ยี่สิบสี่ thread ตัวนี้ RAM เราตัวนี้เราใส่ประมาณ หกสิบสี่ จิกเนาะนะครับ ใช้ ซี พี ยู ไว้เครื่องเดียว สิ่งที่เราลงคือเราลง Windows ลงโปรแกรมทุกอย่างเนี่ยที่เดียวเลยนะครับ ส่วนที่นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูเครื่อง เครื่องลูกบ้างนะครับ เครื่องลูกก็คือตัว T แปดร้อย นะครับ การเชื่อมต่อก็ต่อเหมือนคอมพิวเตอร์เลยฮะ เหมือนคอมพิวเตอร์ทั่วไปเลย ต่อจอเมาส์คีย์บอร์ดสายแลน นะครับ เสร็จแล้วก็ Connect เข้าไปใช้งาน ข้อดีคือว่าตัวมันเนี่ยมัน Connect เข้าไปใช้ที่ตัวเซิร์ฟเวอร์เมื่อกี้นี้นะครับ เราไม่ต้องลงโปรแกรมไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นเราลงแค่ที่เดียวพอนะครับ จะสังเกตว่าในนี้เห็นไหมฮะที่ผมแจ้งไว้ก็คือว่าตอนนี้เรามีประมาณ สามสิบ user นะครับที่รัน นะจะสังเกตว่าทุกๆหน้าจอเนี่ยก็มีการใช้งานตลอดเวลานะฮะ บางอันก็คือมีรันทั้ง YouTube มีรันทั้ง Photoshop อะไรต่างๆนะครับ โอเค ก็หลากหลายเนาะ อันนี้ก็คือรันพร้อมกัน สามสิบ user คราวนี้ผมจะให้ดูตัว task performance นะครับว่าอันนี้เราใช้แค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวนะครับ แต่อย่างที่บอกว่าสเปคเราค่อนข้างจะแรงนะครับ ผมให้ดูจำนวน user ที่รันบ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 น host นี้เนาะ เห็นไหมฮะ ก็คือมีทั้งหมด สามสิบ แหละเนาะ รวมแอดมินด้วยเป็น สามสิบเอ็ด นะครับ เรามาดูที่ performance บ้างนะครับ เรามาดูที่ performance บ้างเห็นไหมฮะ จะเห็นว่าตัว ซี พี ยู เห็นไหมขึ้นไปแค่ สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เองนะครับ ตัว แรม ก็คือขึ้นประมาณ ยี่สิบ จิก นะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าอ่ะก็ก็เหลือๆเลยเห็นไหมก็คือนี่ขนาดรัน สามสิบ user นะครับ ซึ่งก็การใช้งานก็เป็นหลากหลายนะครับ แต่แน่นอนว่าถ้าเราสมมติเราใช้กราฟิกเยอะๆเนี่ยจำนวน user ก็อาจจะต้องนะครับ ก็ต้องลดลงนะครับ แต่ด้วยสเปคเนี้ยจะเห็นว่าถ้าเรารันแบบ basic นะครับ ก็ สามสิบ user คือรันได้สบายๆเลยนะครับ โอเค ต่อมานะครับก็มาดูฟีเจอร์บ้างเนาะว่าอันนี้มันทำอะไรได้บ้างนะครับ อย่างเช่นอันนี้เป็นหน้าจอของคุณครูเนี่ย สิ่งที่เราทำได้สมมุติเวลาที่อาจารย์กำลังสอนอยู่เนาะบางทีเด็กเขาก็เล่นเกมเนี่ยเขาอาจจะทำนู่นทำนี่ไป สิ่งที่เราทำได้คือฮะเราสั่งบล็อกหน้าจอก่อนเลย นะนะโอเค ตอนนี้เห็นไหมฮะว่าเครื่องลูกปลายทางเราเนี่ย ตอนนี้คือใช้ไม่อะไรไม่ได้แล้ว ก็คือเป็นจอฟ้าหมด นะครับต้องฟังเราก่อนนะอย่างที่เราต่อให้ดูเนาะ อ่าอย่างเนื่องจากด้วยข้อจำกัดนะครับ ข้อจำกัดของเราก็คือว่า อ่า ตัวเขาเรียกอะไรตัวจอเนาะเราวางได้ประมาณแค่ เจ็ด จอฉะนั้นตอนนี้ก็คือเราวางประมาณ เจ็ด จออยู่ นะครับ ส่วนฝั่งเนี้ยก็คือเป็นเครื่องที่เหลืออีกประมาณ ยี่สิบ กว่าเครื่องเนาะ อีก ยี่สิบ กว่าเครื่องที่ทุกอ่าก็คือเอามาคือเราไม่ได้ต่อจอท่านเองแต่ทุกอย่างมันก็คือยังรันเป็นเหมือนการใช้งานปกตินะครับ โอเคเราก็เปิด YouTube เปิดอะไรโปรแกรมต่างๆ ให้มันรันอยู่นะครับโอเคนะครับ เพราะนั้นพอเวลาเราใช่ไหมพอเวลาเรานั่นเสร็จนะครับก็เราก็ปลดล็อกหน้าจอได้เลย นะครับ นอกจากนี้นะครับเราสามารถสั่งพวกบล็อกเว็บได้นะครับบล็อกเว็บไม่ให้เข้าเว็บไหนหรือเข้าเว็บไหนก็ได้นะครับ โดยใช้ฟีเจอร์นี้ นะครับเราสามารถบล็อกพวก ยู เอส บี ก็ได้นะครับ สมมุติเราไม่ต้องการให้เอา ยู เอส บี มาใช้ อันนี้เป็นหน้าจอของคุณครูนะครับ อันนี้ก็เป็นฟีเจอร์ที่เป็นประโยชน์นะ สมมุติว่าครูมีอ่า Presentation เนาะอยากจะไปโชว์ที่เครื่องเด็กใช่ไหม ตอนนี้สิ่งที่เราทำก็คือว่า หน้าจอคือว่านะครับ ก็จะไปโชว์ที่ เครื่องเด็กหมดเลยนะครับ โอเคนะครับครับ จากนั้นนะครับถ้าสมมุติเราต้องการที่จะแชทเนาะ อ่าเราสามารถที่จะสั่งเปิดโปรแกรมก็ได้นะครับ สั่ง launch โปรแกรมได้ หรือแบบเราอยากจะแชทกับเด็กนะครับ ก็สามารถ แชทไปเตือนอะไรเขาได้นะครับ ก็ใช้คำสั่งแชท หรือถ้าเขาทำไม่เป็นเราสามารถที่จะใช้คำสั่งก็คือ take control เลยนะสมมุติเด็กเขาทำไม่เป็นเนี่ยอาจารย์ทำยังไงอ่ะเราสามารถไปเปิดไปปิด เปิด PowerPoint ยังไงอ่ะเราเปิดให้เขาได้เลยนะนี่จะเป็นที่ user นะครับมาเราสามารถที่จะรีโมทเข้าไปจัดการเขาได้เลยนะครับนอกจากนั้นอันนี้ก็จะเป็นการปรับ sizing เนาะก็คือสามารถปรับเป็นเล็กใหญ่ได้นะครับก็ยังมี 30 user ที่รันอยู่ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็อันนี้จะเป็นฟีเจอร์นะครับที่ให้ไปได้เลยนะครับ กับตัวตัว solution แบบนี้ smartnetcom นะครับ ก็สามารถที่จะใช้งานต่างๆได้นะครับ ในการควบคุมคลาสเรียนนะครับทำให้การเรียนการสอนเนี่ยมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นนะครับ การดูแลรักษาก็ง่ายนะครับ เพราะว่าเราใช้ host เพียงแค่เครื่องเดียว ครูที่เป็นครูคอมเนี่ยก็ไม่ต้องมานั่งทำแบบสมัยก่อนละครูต้องมานั่งไล่ซ่อมไล่ซ่อมคอมนะครับสิบเครื่อง ยี่สิบ เครื่องนะครับ ตอนนี้ก็คือมันเหลือแค่เครื่องเดียวนะครับแล้วพวกนี้เนี่ยมันก็เราเลือกวัสดุอย่างดีอยู่แล้วนะครับ เป็นค่อนข้างจะเกรดพรีเมียมอยู่แล้วนะครับ แล้วก็กรณีสมมติหลายท่านจะสงสัยว่าเฮ้ยถ้าเกิด host มันเสียขึ้นมาเนี่ยจะทำยังไง ตัวนี้เนี่ยเรามีประกันให้อยู่แล้ว สาม ปีเนาะ on-site service ก็คือเสียเราเปลี่ยนให้เลยอยู่แล้วครับ ก็หลังจากที่เราได้ดูประสิทธิภาพนะครับของตัว Ryzen เก้า นะครับ ถ้าท่านนะครับชอบก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ แล้วก็แท็กให้ผู้ที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับ เราจะได้มาใช้โซลูชันดีๆนี้เพื่อประหยัดงบประมาณนะครับ ประหยัดในเรื่องของการดูแลรักษานะครับ เพราะเราทำแค่เครื่องเดียว รวมถึงนะครับอีกอันหนึ่งที่ผมลืมเย้นย้ำไปคือเรื่องของการประหยัดค่าไฟครับ เพราะว่าอย่างเช่นตัว ซี พี ยู เนี่ยมันจะกินไฟประมาณ สองร้อยห้าสิบ วัตต์ ในขณะที่ตัวนี้นะครับกินไฟ ห้า วัตต์เท่านั้นเอง แล้วเราก็จะช่วยเรื่องของการประหยัดค่าไฟได้อีกเรื่องนึงโอเค ขอบคุณครับ สวัสดีครับ